อะไรคะ ฮะอะไรคะ โบโบ จีจี้จีจี้อะไร น้องเชอสวัสดีค่ะ น้องเชอ มองอะไรอ่ะ อ๋อ มองพี่ไรเดอร์ พี่ไรเดอร์เขามาส่งอาหาร เขามาส่งอาหาร เราไม่ได้สั่ง แต่เห็นไหมเขาไปแล้ว เราไม่ได้สั่ง ตะกี้พูดอะไรคะ ฮะ <laughs> อืม อันนี้น้องเพิ่งกลับมาจากนครนายกนะคะ กับอยู่ที่นครนายกไม่ได้ถ่ายคลิปน้องเลย ไม่มีเวลา เออ เพิ่งกลับมา <laughs> ไปเที่ยวนครนายกสนุกไหมโอ้ยรักรักโอ้รักค่ะรักค่ะ <laughs> จะชอบเอาหน้าผากมาชนนะคะ โอ้โหรถขนดิน ไปเที่ยวนครนายกสนุกไหม ฮะ อยู่นครนายกสนุกไหม <laughs> อยู่โน่นรถไม่ค่อยวิ่งผ่านนะคะ ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเล่นอย่างอื่น แต่อยู่นี่มีรถ เออ อยู่ระยองบ้านติดถนน <laughs> อืม <laughs> อะไรอ่ะ อะไรคะอยากเอาหมอนเหรอ อยากเอาแมวน้ำเหรอ อ่ะ <laughs> อ่ะเอาไปค่ะ เอาพี่แมวน้ำทิ้งทำไม อ่ะเอาไปค่ะ อ่ะเอาไป เออ เอาไปนอน เออ เอาไปนอนด้วยกัน เออ เอาพี่แมวน้ำไปนอนด้วยกัน เออ อืม เออ โอ้ <laughs> เอาพี่แมวน้ำนอนด้วยกัน เออนอนนอนนอนด้วยกัน เออ เออ พี่แมวน้ำ เออ แมวน้ำ แมวน้ำ <laughs> เออ โอ้โบโบ ไม่เป็นไรโบโบ โบโบอยู่นอกบ้าน ได้ยินเสียงโบโบเห่าไม่ได้เลย <laughs> โอ้โห มีความสุขอยู่กับแมวน้ำ อ่ะที่จัดที่อ่ะ นี่ไงจับออกตะกี้ก็จับออก ออกมาแล้ว อ่ะ เออ นอนได้นอนได้ นอนได้ค่ะ เออ <laughs> นอนได้เลยค่ะ เออ พี่โมก็เตรียมเนี่ย พี่โมก็เตรียมนอนแล้ว นะ เออ พี่โมเตรียมนอนแล้วเนี่ย โบโบอยู่ข้างนอก เออ โบโบอยู่ข้างนอก ไปเตรียมนอนเตรียมนอน นอนกับพี่แมวน้ำ เออ นอนกับพี่แมวน้ำ <laughs> ขี่แมวน้ำ อืม เออ มันเต็มที่นอนแล้วนะแมวน้ำตัวเดียวก็เต็มที่นอนแล้วนะ เอาอีกเหรอ อืม นอนไหนอ่ะ อืม อืม <laughs> ไม่นั่นค่ะ อืมมีความสุขแหละ มีความสุข มีความสุขไหมคะ มีความสุข <laughs> อืมเอาเลยค่ะ เอาเลย แล้วก็หมอนของหนู อืม นอนยัง นอนยังคะ <laughs> ใส่หัวเลยนะ <laughs> ไม่นอนเหรอ หืม ยังเหรอ ยังไม่ง่วงเหรอ โอ้โห ใส่หัวดักแดกเลย อืม อ๋อ อยู่ข้างนอก ก็หนูโยนออกมา อ่ะ โอเค อืม น่า ไม่ต้องโยนออกไป เปื้อน น่ะ นอนด้วยกัน เออ นอนด้วยกันเลย เออ หลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเชอบ๊ายบาย <laughs> หลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย อาจู อาจู เออ อาจู อาจู ขอบคุณที่รับชมน้องเชอค่ะ <laughs> เขินอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม